ก็สวัสดีนะครับสวัสดี FC รถอีแตนของร้านส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจ่าบอยก็มีแต่มานำเสนอนะครับเป็นอีแตน6ล้อดำนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า RT 140 Plus นะครับ14 แรงนะครับตัวนี้เป็นระบบไดสตาร์ทนะครับบิดกุญแจสตาร์ทได้เลยนะครับ เครื่องดีนะครับตัวนี้เครื่องนิ่มมากนะครับเครื่องเดิมๆเลยนะครับเครื่องเดิมแน่นนิ่มนะครับตัวนี้ เป็นระบบเบรกน้ำมันนะครับตัวนี้เป็นเบรกน้ำมันเกียร์ slow นะครับ เกียร์ slow ลูกใหญ่เลยนะฮะ ซัสซีเป็นเหล็กรางหน้า5นะครับ5/4นะครับตัวนี้เป็น5/4เลยนะครับไม่ใช่5/3นะครับแข็งแรงมากนะครับ5/4เดิมสวยทั้งเส้นไม่มีดามไม่มีผุนะครับเป็นแหนบเต้าอัจจระบี นะครับ เป็นแหนบเต้าอัจจระบี เพลาท้ายเป็นอีซูซุนะครับ ดำ 2.5 นะครับตัวนี้ สวยๆเลยเป็นพื้นเหล็ก ด้านข้างไม้นะครับ ฝาท้ายล็อกท้ายเป็นปากนกแก้ว นะครับ พื้นสวยนะครับพื้นสวย ไม่มีผุ นะครับเราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วฝาท้ายขึ้นใหม่นะครับ บางฝุ่นใหม่ อย่างสวยนะครับ ซัสซีสวยทั้งสองฝั่งนะครับซัสซีสวยมากนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับพื้นไม่มีผุนะครับ ดำสวยล็อกอยู่นะครับ เกียร์สโลนิสสันตัวใหญ่เลยนะครับคานเป็นคานโค้งคานแท้นะครับตัวนี้ นะครับ ด้านในนะครับ สวยนะครับคันนี้สวยพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องเปิดระบบไฟลองวิ่งให้ดูนะครับติดเครื่องครับ นี่ครับ <coughs> ไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับ นี่ครับไฟหน้าออกนะครับ ไฟด้านหน้าไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหรี่ เลี้ยวซ้าย ระบบแต่ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ พี่น้องท่านใดนะฮะหารถไว้ใช้งานนะครับก็ติดต่อที่ร้านส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเราบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์พูดคุย add ไลน์ก็085นะครับ6596501นะครับ add ไลน์มาคุยกันนะครับ รถขับดีนะฮะ คันนี้ขับดีเกียร์ดีนะครับ คล่องตัวเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้คันนี้ขอบคุณมากครับ